ช่วงที่สอง สุขภาพดีที่โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน จะขอนำท่านมาพบกับศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงธัญญารัตน์ธีรพรเลิศรัตน์อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์เก่งทางโรคอะไรคะ
ก็คือชอบโรคไตก็เลยเป็นหมอโรคไตจนถึงปัจจุบันละค่ะ
ค่ะแท้ที่จริงแล้วกว่าที่อาจารย์จะเป็นศาสตราจารย์และเกียรติคุณเนี่ยอาจารย์สอนมากี่ปีคะ
สี่สิบ ปีแล้วค่ะ
งานวิจัยมีไหมคะ
ก็ต้องทำมาเรื่อยๆนะคะ
ต้องมีนะคะมีหลายระดับออกไปยังวารสารต่างประเทศน่าจะมีไหม
ค่ะ ค่ะ บ้างด้วยค่ะ
ทีนี้อาจารย์ก็มาช่วยเป็นหลักของโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์เนี่ย
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ด้วยความที่อาจารย์อยู่ในระดับที่ช่วยเหลือผู้บริหารมากๆเนี่ยนะคะอาจารย์ช่วยกรุณาบอกว่าในประเทศของเราเนี่ยมีโรคไตอยู่มากน้อยประมาณไหนคะ
มากค่ะ คือดูแล้วน่าเป็นห่วงนะคะ เนื่องจากว่าคนเป็นโรคไตเนี่ยจะมีมากขึ้นทุกๆปีเลยแม้ว่าเราจะรณรงค์เรื่องการป้องกันโรคไตมาตั้งหลายปีแล้ว
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่สามารถจะลดการเกิดอัตราการเกิดของคนที่เป็นโรคไตได้เลย
ค่ะค่ะ
นะคะ ปัจจุบันเนี่ยเราจะมีคนไข้ที่ต้องล้างไต ฟอกเลือดทำไตเทียม ล้างไตทางช่องท้อง อะไรพวกนี้ค่ะ ประมาณแสนกว่าราย
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตัวเลขนี่ก็ยังไม่นิ่งนะคะ ก็จะขึ้นยังขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ว่าดูเหมือนว่าเราก็ตั้งความหวังไว้ว่าอัตราการเกิดของคนที่เป็นโรคไตเนี่ย
ค่ะ
จะทำให้แนวโน้มว่าจะค่อยๆลดลงในอนาคตนะ เราตั้งความหวังไว้ เพราะฉะนั้นเราโรงพยาบาลนี้จึงพยายามรณรงค์เรื่องการป้องกันเนี่ยให้ค่อนข้างมาก ทัดเทียมกับการรักษาทีเดียว คือโรงพยาบาลนี้เราก็จะไม่ทำแต่เรื่องของการรักษาเท่านั้นนะคะ เราจะรณรงค์การป้องกัน ซึ่งอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักของการที่กำเนิดก่อตั้งโรงพยาบาลนี้ค่ะ
ค่ะหมายถึงว่าอาจารย์เนี่ยล้างไตเก่งทางด้านทางด้านฟอกเอ่อฟอกไตฟอกเลือดอะไรเนี่ย
ฟอกเลือดทำไตเทียมอะไรพวกนี้ค่ะ
แต่อาจารย์ก็ไม่ได้หมายความว่าอาจารย์จะต้องนั่งอยู่เพื่อให้คนมาล้างไตมากขึ้นมากขึ้นอย่างนั้นถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ เพราะเราไม่อยากให้คนเป็นโรคไตนะคะ
ค่ะ
ถึงแม้เราตั้งโรงพยาบาลโรคไตก็จริง แต่ว่าเราทุกครั้งที่มีคนไข้โรคไตเพิ่มขึ้นเนี่ย
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเราเราเสียใจ
ค่ะ
เราอยากจะให้คนไข้ที่เป็นโรคไตนี้ลดลงค่ะ
ต้องสู้นะคะ
ค่ะค่ะ เราพยายามป้องกันนะคะ ถือเป็นหลักสำคัญเลย เป็นหัวใจของการตั้งโรงพยาบาลนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะมีวิจัยด้วย
อาจารย์ ค่ะ
วิจัยเพื่อจะ
โอ้
หาหาเหตุของการที่ว่า
ค่ะ
เอ๊ะ คนเป็นโรคไตนี่เกิดจากอะไร เราจะมีวิธีอะไรที่จะช่วยไม่ให้คนเป็นโรคไตได้บ้างไหม
ค่ะ
เพราะว่าการรักษานั้นก็ปัจจุบันเราก็จึงไปรักษาก็ทัดเทียมกันนะคะ ทุกๆโรงพยาบาล
ค่ะ
แต่ว่าการจะป้องกันโรคไตนี้สำคัญยิ่งกว่าค่ะ
อาจารย์เนี่ยเป็นแพทย์ที่วิเศษนะคะไม่ใช่ว่ารอตรวจรอรักษารอให้ยารอเปลี่ยนไตรอล้างไต แต่อาจารย์มาถึงจุดที่ป้องกันและสร้างเสริมสุขภาพอันนี้สุดยอดของแพทย์นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั่วโลกจะสรรเสริญแพทย์ ระดับนี้เป็นอันมาก
ขอบคุณค่ะอาจารย์
อาจารย์กรุณานิดนึงประชาชนอยากจะรู้ว่าคนไทยของเราเนี่ยเป็นโรคไตอะไรกันบ้างมากน้อยแค่ไหนเป็นเปอร์เซ็นต์บอกได้ไหมคะ
ค่ะคือก็อย่างที่เอ่อ เป็นโรคไตกันเนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วเราได้ข้อมูลจาก สมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยนะคะซึ่งได้รวบรวมสถิติไว้ว่าคนไข้ที่เป็นโรคไตทั้งทั่วประเทศเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็เกิดจากสาเหตุอะไรปรากฏว่าสาเหตุใหญ่
อืม
ที่ทัดเทียมกันสองสาเหตุเลยก็คือหนึ่งเบาหวานกับสองความดันโลหิตสูงนอกนั้นก็จะเป็นอันเล็กๆที่เปอร์เซ็นต์จะน้อยลงเช่นพวกไตอักเสบบ้างนิ่วบ้างถุงน้ำในไตบ้างหรือว่าโรคไตพันธุกรรมอะไรพวกนี้นะคะแต่สำคัญที่สุดก็มีสองอันนะคะคือเบาหวานหนึ่งซึ่งอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญโรคเบาหวานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอันที่สองก็คือโรคความดันโลหิตสูงค่ะอันนี้ประมาณเกือบ
อาอาจารย์คะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละอัน
ไม่ได้แกล้งอาจารย์นะคะถ้าหมอเบาหวานกับหมอความดันเนี่ยรักษาให้สุดฝีมือเลยเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์จะหมดงานไหม
<laughs> ยินดีค่ะหมดงานก็ชอบค่ะ
ใช่ไหม โอเคใช่ไหมคะ
<laughs> ยินดีขอให้หายจากโรคไตเถอะค่ะ
ซึ่งแท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่มันมีตัวเลขใครมากกว่ากัน
เบาหวานค่ะ
เบาหวานอุ้ยตายแล้วเบาหวานมากกว่าอีกเหรอคะความดัน
ใช่ค่ะ
แล้วนี่คือคนที่มาพบแพทย์แล้วมาตรวจแล้วคนที่อยู่ในพื้นที่โดยที่ไม่รู้อิโนอิเนอะไรเลยเนี่ยมีอีกไหมถามจริง
มีเยอะแยะเลยก็จะลำบากกว่ากันเยอะเลยผู้ที่ไม่รู้ตัวเองอะค่ะ
ไม่รู้เลย ค่ะไม่ทราบตัวเองเลย
ก็จะเป็นคนที่ควรจะได้รับการดูแลนะคะค่ะ
จะทำยังไงดีตรงนี้อาจารย์ลองวาดสิวาดหวังสิ
คาดหวังก็คือว่าตอนนี้โรงพยาบาลเราก็พยายามทำการรณรงค์ป้องกันโรคไตนะคะก็จะมีทีมงานออกไปต่างจังหวัด
ค่ะ
ในพื้นที่ที่เรียกว่าขาดแคลนแพทย์หรือว่า ผู้ที่ด้อยโอกาสอาจจะไม่ทราบว่าตัวเองเป็นโรคไตหรือว่าโรคไตเป็นอย่างไรอะไรพวกนี้นะคะก็จะไปต่างจังหวัดที่
ค่ะ
นำร่องก็คือจังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็
ดังนะคะกำแพงเพชร
แล้วก็ค่อยขยับขยับเข้ามาแล้วก็ค่อยกระจายนะคะก็เป็นที่น่ายินดีว่า
ดัง ค่ะ
หลังจากที่เราได้ออกไปที่กำแพงเพชรทำการรณรงค์ในเรื่องของการป้องกันโรคไตแล้วเนี่ย เราก็ได้ทำงานวิจัยซึ่งถือว่าเป็นงานวิจัยชิ้นเอกเราก็ได้รับการตีพิมพ์ในต่างประเทศแต่ไม่ใช่เป็นของเอ่อของตัวเองนะคะ
ค่ะ ไปของอาจารย์คนเดียว
<laughs> เป็นของทีมแพทย์ของ
ค่ะ
เอ่อของโรงพยาบาลทั้งหมดนะคะที่ได้ช่วยกันแล้วก็ได้รับทุนสนับสนุนจากมูลนิธิ ของ สิริวัฒนภักดีนะคะของโรงพยาบาล
อ๋อค่ะค่ะ
ที่ได้ช่วยสนับสนุนงานวิจัยอันนี้เนี่ยให้ออกไปสู่ประชาชนและปรากฏงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยได้รับการตีพิมพ์ทั้งในประเทศต่างประเทศแล้วก็ยังมาดัดแปลงหรือปรับปรุงให้เป็นนโยบายสาธารณสุข
ค่ะ
สามารถจะตั้ง คลินิกที่เรียกว่าคลินิกไตเรื้อรังเนี่ยไปตามจุดต่างๆของโรงพยาบาลได้เรียกว่าเกือบทั่วประเทศเลยเลยนะคะอันนี้ก็ถือว่าโรงพยาบาลได้ทำงานไปสำเร็จระดับหนึ่งอะค่ะ
ขออนุญาตถามสถาบันเนี้ยสถาบัน โรคไตของเราเนี่ยนะคะกี่ปีละตั้งมากี่ปีประมาณ
ค่ะ สิบห้าปีได้แล้วค่ะ
สิบห้าปีแล้วก็ขอประทานโทษมีบุคลากรเอาเป็นว่าแพทย์ละกันกี่ท่าน
ทั้งหมดก็ถ้าเป็นแพทย์ที่ประจำนะคะ
ประมาณ
แพทย์โรคไตก็ประมาณสักสิบ สิบสองท่านได้
แล้วจะสู้ไหวไหมคะ
<laughs> ก็ต้องต้องมีทีมงานด้วยนะคะ ทีมงานก็จะ
อาจารย์ต้องการอะไรอีกบอกเลยค่ะ
ก็ก็ต้องมีทีมงานที่เป็นสหสาขาวิชาชีพอย่าง
ค่ะ
นะคะทั่วๆไปที่เราจะต้องมีทั้งเภสัชกร มีทั้งนักกำหนดอาหาร มีทั้งนักสังคมสงเคราะห์ มีพยาบาล มีผู้ช่วยพยาบาลนะคะอีกหลายๆสาขารวมทั้งแพทย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางเบาหวาน ผู้เชี่ยวชาญหัวใจ
ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญทางโรค
ค่ะ
ศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะนะคะ
อ๋อค่ะ
ศัลยกรรมหลอดเลือด คือค่อนข้างเรียกว่ามาก เพียงแต่ว่าแต่ละท่านก็ทำหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป แต่ทุกท่านก็มีความสำคัญ ทัดเทียมกันที่ต้องช่วยกันให้งานนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดี ไม่สามารถที่จะทำได้เพียงท่านเดียวอะค่ะ
คนเดียวทำไม่ได้ต้อง
ถูกต้องค่ะ
ต้องอาศัยผู้คน แม้แต่แพทย์ก็หลายสาขาวิชาชีพแล้วก็สหสาขาวิชาชีพก็อีกหลายๆจำนวนมาก
ถูกค่ะ ค่ะ
อาจารย์คะงานของอาจารย์เนี่ย มันแปดนาทีของเราเนี่ยดึงไม่หมดไม่หมดหรอกค่ะอาจารย์อาจารย์ต้องช่วยกรุณามา ให้ความรู้กับประชาชนอีกหลายๆตอนได้ไหมคะอาจารย์
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอความกรุณาพักก่อนนะคะให้อาจารย์ไปพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาอีกอย่างน้อยๆสองตอนค่ะสวัสดีก่อนค่ะ